เพื่อสู่เจาะลึกทั่วไทย Inside Thailand ว่าจะไม่นะอดไม่ได้
อืม เรื่องอะไรคะ
ซ้ำซาก
อืม
แต่ก็ต้องเอาเสียหน่อย
ค่ะ
ย้อนกลับไปเรื่องสังฆราชองค์ใหม่
อืม
แม่อารมณ์ไหนเนี่ยหมาแก่เราพูดถึงเรื่องรถโบราณของสมเด็จวัดปากน้ำสามคันตั้งแสดงอยู่ในพิพิธภัณฑ์
ค่ะ อืม
แต่เป็นข่าวแค่คันเดียว
ค่ะ
และขบวนการสามพอก็หยิบฉวย
มาพูดถึง
มาเล่นสมเด็จวัดปากน้ำก็แค่คันเดียว
ขอมเก้าเก้า
ไอ้คันนั้นแหละ
ทำไมคะ และอีกสองคันทำไมไม่เล่นคะ
เออเออเออเดี๋ยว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 เราจะไปถามหลวงปู่พุทธอิสระ
อืม
เอ๊ะจริงๆไม่ใช่เจ้าอาวาสวัดอ้อน้อยนะ
ค่ะ ไม่ใช่ค่ะ เคย เคยชี้แจงหลายครั้งแล้ว
เป็นผู้มีบารมี
<laughs> ตาย อยู่วัดอ้อน้อย
ประจำวัดอ้อน้อยแต่โดยตำแหน่งไม่ใช่เจ้าอาวาส
อยู่วัดอ้อน้อย อ่า
เพราะในความเป็นเจ้าอาวาสเนี่ยมันมีผลทางกฎหมาย
ค่ะ
เป็นพนักงานเจ้าหน้าที่ตามกฎหมายพระ
อ๋อ ใช้คำนี้
มีความรับผิดชอบทางกฎหมาย
อืม
ดังนั้นหลวงปู่พุทธอิสระจึงไม่ยอมเป็นเจ้าอาวาส
อยู่แค่วัดอ้อน้อย สังกัดวัดอ้อน้อยใช่ไหม
แต่อยู่เหนือเจ้าอาวาส
อุ้ย <laughs> อ่ะ
เดี๋ยวเราจะไปถามหลวงปู่พุทธอิสระนิดหนึ่งทำไมเลือกเจาะคันเดียวอีกสองคันทำไมไม่แตะ
ไปถาม อืม ค่ะ
เออประมาณนั้นเดี๋ยว
เพราะมีถามกันเข้ามาเยอะ
ถามกันมาเยอะแปลกใช่ไหม
เออ ว่าทำไมไม่สามคันเลย ทำไมเล่นแต่คันนี้มีข้อมูลเชิงลึกอะไรหรือเปล่า
คือคือคือเหมือนกับไวยาวัจกรของวัดปากน้ำจะจะรู้ใจพวกเรานะ
ค่ะ
เมื่อวานก็เปิดข้อมูลในระดับหนึ่งที่มาของรถทั้งสามคัน
ใช่ คืออธิบายในสิ่งที่สังคมค้างคาใจเรื่องที่มาเรื่องการครอบครองอะไรต่างๆ แล้วก็หลักฐานต่างๆด้วยนะคะ
แต่ว่าจะเคลียร์หรือไม่เคลียร์สาธุชนโปรดสดับก็แล้วกันนะครับ
ค่ะ ตอนนี้ไปที่หลวงปู่พุทธอิสระวัดอ้อน้อยกันก่อนนะคะ กราบนมัสการค่ะ
กับนมัสการครับหลวงปู่ครับ
เจริญธรรมเจริญสุขคุณดนัยคุณกมลรัตน์
อมรรัตน์ค่ะ
ก็อมรรัตน์ขอไป
อมรรัตน์ครับ หลวงปู่ครับ
ว่า
สมเด็จวัดปากน้ำมีรถโบราณตั้งโชว์สามคันทำไมจิ้มไปที่คันเดียวขอบเก้าเก้ากทมแปลว่าอะไรทำไมเล่นคันเดียว
อืม
เอ่อข้อมูลที่ฉันมีอยู่เนี่ยจริงๆแล้วมันมีมากกว่านี้แต่ว่าเราเราเราชัดเจนมีบุคคลมีบุคเอ่อมีตัวพยานมีเอ่อพยานวัตถุมีพยานบุคคลพร้อมมูลรวมทั้ง เอ่อการจ่ายเงินให้กับสุภาพสตรีท่านหนึ่งที่ที่นำเอารถคันนี้มาใช้คำว่าถวายหรือยังไงเขาเรียกว่าถวายแต่ฉันสำหรับฉันฉันถือว่าเป็นการซื้อ
ครับ
อืม
เอ่อ
เพราะเป็นการจ่ายเงิน
เพราะมีการจ่ายเงินล้านกว่าบาท
อืม
ล้านกว่าบาท
ค่ะ
ล้านกว่าบาทแล้วก็มีการไปจัดซื้อทะเบียนเก้าเก้าจากสุภาพสตรีนักธุรกิจอีกท่านหนึ่ง
อืม ครับ
ผู้ที่นำเข้ารถคันนี้ก็มาจากบริษัทคาโก้ ซึ่งก็อยู่ในรายละเอียดของคดี
บริษัทคาโก้อืม
แล้วก็ ใช่เป็นบริษัทคาโก้ก็จริงๆมีชื่อนะแต่เราก็ เอาเอาสงวนเอาไว้เป็น
ครับ
เป็นพยานทางของคดีแล้วกัน
ครับ ครับ เป็นบริษเป็นบริษัทที่ทำธุรกิจคาโก้หรือบริษัทที่ชื่อว่าคาโก้ฮะ
ทีนี้ ธุรกิจคาโก้เป็นบริษัททำธุรกิจคาโก้ที่นำเข้ารถคันนี้
อ๋อบริษัททำธุรกิจคาโก้
แล้วก็เป็นการนำเข้าอย่างชนิดที่สำแดงสำแดงหลักฐานเท็จ
อืม เป็นการนำเข้าสำเร็จรูป
สำเร็จรูปก็คือสำแดงในหลักฐานว่าเป็นเป็นอะไรแต่จริงๆแล้วเอาเข้ามาทั้งคัน
ทั้งคัน
เอาเข้ามาทั้งคันแล้วก็ใส่ตู้คอนเทนเนอร์มาแล้วก็ไปอยู่ในเขตปลอดภาษีศุลกากรแล้วก็มาหาวิธีวิ่งเต้นจริงๆแล้วรถเอ่อ ห้าพันเจ็ดร้อย กว่าคันเนี่ย มันมีนักการเมืองระดับชาติ
อือหือ อือหือ
เข้ามามีส่วนพัวพัน
ครับ
เราก็ถ้าคุณจำได้เนี่ยฉันไปแจ้งความกับ ดี เอส ไอ โดยคุณธาริศเป็นผู้รับเรื่องเนี่ยฉัน
ครับ
เดินเรื่องเบื้องต้นจากกรณี เจ้าวาดวัดไผ่ล้อมคือนายน้ำฝน
หลวงพี่ หลวงพี่น้ำฝน
เออ สำหรับฉันแล้วชาวนครปฐมเขาเรียกนายน้ำฝนกันทั้งนั้นมีแต่คุณเรียกหลวงพี่น้ำฝน
อืม
แล้วก็ทำไปทำมาก็ก็เลยสืบขยายไปจนถึงว่าอ้าวนี่หนึ่งในนี้เนี่ยหนึ่งในห้าพันกว่าคันเนี่ยมันมี มีรถหรูของสมเด็จช่วงเข้ามาด้วย
ครับ
ก็ถือว่าเป็นผลพลอยได้
อ๋อ จากการไปไล่เช็คบิลรถในความครอบครองของหลวงพี่น้ำฝนวัด
อืม
ใช
ไผ่ล้อ่ม เช็คบิลไปเช็คบิลมาไปเจอข้อมูล รถของสมเด็จช่วง อืม
อ่าเป็นผู้สั่งซื้อ
อืม
อืม โอเค โอเคสรุปแล้วคือว่าข้อมูลที่ได้นั้นมีหลักฐานทั้งเป็นเอกสารและพยานบุคคล
อืม
ใช่แล้วก็ ดี เอส ไอ ก็ทำการสอบสวนรวบรวมสำนวนเรียบร้อยแล้ว
ครับ
ทีนี้ก็
แสดง ครับ
นำมาซึ่งการเข้าไปตรวจสอบ
อืม
พยานวัตถุ
ครับ
ที่อยู่ในวัดปากน้ำเมื่อวานนี้ที่เป็นที่ปรากฏนั่นแหละ
ครับ ครับ
อือฮึ
อือฮึ ทีนี้ ทีนี้ เอกสารและหลักฐานและพยานที่เป็นบุคคลที่ยืนยันนั้นน่ะนะครับ
อือฮึ
หนึ่ง ผู้หญิงคนที่หนึ่งเป็นคนขายรถให้สมเด็จ
ใช่
รับเงินค่าขายล้านกว่าบาท
ใช่ ซึ่ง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 ในหลักฐานเป็นอย่างนั้นแต่ว่าจริงๆแล้วมันมีน่าจะมีมากกว่านั้นเพราะว่าราคารถเนี่ยล้านกว่าบาทมันซื้อไม่ได้
พยาน ครับ ครับ โอเคครับ
อืม
นะฮะ
มีผู้หญิงคนที่สองเข้ามาเกี่ยวข้องในฐานะขายทะเบียน เก้าเก้า
เป็นเจ้าของทะเบียนเก้าเก้า
อืมเจ้าของทะเบียน
ขายทะเบียนเก้าเก้า
อ่าฮะ
ซึ่งก็เช็คไม่ยากว่าไอ้ทะเบียนขมเก้าเก้ากทมนั้นเดิมมันสวมอยู่ในรถคันไหน
เป็นของบริษัท เอ่อเอกชนธุรกิจเอกชนท่านหนึ่งเอ่อบริษัทหนึ่ง
อ๋อ เป็นรถเอกชน เป็นรถของบริษัท
ในนาม
เป็นรถของบริษัท
นิติบุคคล
เอ่อเป็นรถของบริษัทเอกชนท่านหนึ่งซึ่งมีคุณสุภาพสตรีท่านนี้เป็นเจ้าของ
อ๋อครับ
อืม
ทำธุรกิจอะไรฮะ
เอ่อทำธุรกิจก็ เอ่อซื้อมาขายไปประมาณเนี้ยคุณ
อืม อืม
รายละเอียดลึกๆเราก็สงวนไว้เป็นเพราะว่าเขาขอให้
อืมโอเค ได้ครับ ได้ครับ
อย่าให้เปิดเผยมากเกินไป
ได้ครับอืมเอาละข้อหลักฐานที่มีอยู่ในมือนั้นหนึ่งเอ่อผู้หญิงคนที่หนึ่งเป็นคนขายรถให้
อืม
ผู้หญิงคนที่สองเป็นคนขายทะเบียนให้
ค่าทะเบียน
อือฮึ
แล้วก็จะมีผู้เกี่ยวข้องในบริษัท
เอ่อผู้หญิงคนที่หนึ่งที่ขายรถให้เนี่ยเดิมทีเนี่ยหลักฐาน พัวพันไปถึงสมเด็จเอ่อมีการ สั่งซื้อสั่งจ้างหรือสั่งซื้อสั่งขายกัน
อืม
เอ่อเพราะว่าโดยโดยหลักแล้วรถอย่างนี้มันเข้ามานำเข้ามาทั้งคันเนี่ยมันไม่ได้ขายง่ายนะ
อืม อืมครับ
มันต้องมีออเดอร์นะ
ครับ
คุณเข้าใจไหม
ครับ
มันมันไม่ใช่รถที่วิ่งอยู่บนถนนอย่างธรรมดาธรรมดาทั่วไปมันต้องเป็นคนชอบจริงๆอ่ะ
ครับนึกออก นึกออก
เออเพราะฉะนั้นมันต้องมีออเดอร์ทีนี้ก็
มันต้องมีออเดอร์ก่อนเออ
ออเดอร์ก่อนแล้วมันจึงจะมีจึงจะมีการสั่งนำเข้า
แล้วเอาของมาส่งเออ
ใช่
อืมเข้าใจแล้วเข้าใจแล้ว
ใช่ใช่
มีหลักฐานการสั่งซื้อสั่งขายแล้ว มีหลักฐานการเปิดออ
เออ
อ่าเขามีพร้อม
เดอร์แล้ว
ดี เอส ไอ เขามีพร้อมเขาเขา
ยืนยันว่าในสำนวน ดี เอส ไอ มีหลักฐานเป็นเอกสารการสั่งซื้อสั่งขาย
มีพร้อมไปยันเจ้าหน้าที่ที่ให้การช่วยเหลือในการนำรถ ผ่านด่านศุลกากร
หือ
รวมทั้งเจ้าหน้าที่ กรมการขนส่งที่ อนุมัติให้รถ คันนี้
จดประกอบ
ได้วิ่งถูกต้องตามกฎหมายด้วย
อืม
วิ่งบนถนนสามารถวิ่งบนถนนอย่างถูกต้องตามกฎหมายด้วย
ก็คือ ก็คือรู้เห็นเป็นใจในการเอารถคันนี้ซึ่งมันนำเข้าทั้งคันไปจดประกอบที่จริงมันจดไม่ได้
ก็ เออแล้ว
อืม
ที่จริงแล้วมันผิดพรบพรบว่าโดยศุลกากรการนำเข้ารถทั้งคันเนี่ยโดยเฉพาะรถเก่าเนี่ยกฎหมายก็ห้าม กฎหมายก็ห้ามนำเข้าแล้วถ้าเป็นการนำเข้าต้องขออนุญาตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์
ครับ ครับ
เอ่อเป็นเรื่องเป็นราวเลยแหละแต่รถเหล่านี้ไม่ได้มีการขออนุญาต
ครับ โอเค ครับ
เป็นการนำเข้าแบบผิด
อืม
ครับครับ
กฎหมาย ที่แล้วก็น่าสังเกตว่าท่าเรือที่นำเข้ารถคันนี้ไม่ใช่ท่าเรือของ ของหลวง
อ่ะ เป็นท่าเรือเอกชน
เป็นท่าเรือเอกชนแล้วก็เป็นผู้เป็นเจ้าของก็เป็นนักการเมืองใหญ่ของรัฐบาลในยุคนั้นด้วย
และ เจ้าของท่าเรือเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เจ๊เจ๊เจ๊ดอเจ๊ดอเจ๊ดอ
เดี๋ยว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 
อืม
ไอ้ท่าเรือที่เป็นของเอกชนเนี่ยผมทราบว่ามันอยู่แถวแถวภาคตะวันออก
อ้าวคุณก็ไปว่ากันเองแล้วกันฉันก็
มันอยู่แถวแถวภาคตะวันออก
ชี้เบาะแสให้แค่นี้
คือคือคือแถวแถวศรีราชามาบตาพุธหรือ หรือแหลมฉบังนั้นนะฮะมันจะมีท่าเรือทั้งของรัฐบาลแล้วก็ท่าเรือของเอกชนอยู่
อ่า
ถูกไหมฮะ
แล้วถูกต้อง
หมายถึงหมายถึงรถคันนี้มันนำขึ้นที่ท่าแถวๆนั้นเหรอฮะ
ท่าของเจดอ
ท่าเจดอมันอยู่ภาคไหนล่ะ
ก็คุณไปหาเองแล้วกันนะฉันก็แค่นี้ก็แย่อยู่แล้ว
ผม ก็ผมไปเช็คผมไปเช็คข้อมูลแล้วนะครับเจดอเขาไม่มีธุรกิจเขาไม่มีท่าเรือเอกชนนี่
แต่ว่า ในการสืบสวนสอบสวน
มีเหรอฮะ
ในการสืบสวนสอบสวน
เป็นเป็นเป็น บริษัทท่าเรือเอกชนบริษัทนั้นเป็นบริษัทของเจดอจริงๆเหรอ
เป็นผู้ผู้ถือหุ้น
ผู้ถือหุ้น
อืม
อ๋อเอาเป็นว่าเอาเป็นว่า ผู้หญิงคนที่ขายรถคนที่หนึ่งที่ขายรถให้กับ พระนะครับตามคำกล่าวอ้างของหลวงปู่นะครับ
อืม อืม
ผู้หญิงคนนั้น
ไม่ไม่ไม่ตามคำกล่าวอ้างของเจ้าหน้าที่ ดี เอส ไอ
ไม่เป็นไรเอาเหอะเอาเหอะเหมือนกันเหมือนกัน
อันนั้นคุณก็
ผู้หญิงคนแรกคนนั้นเขาทำธุรกิจนำเข้ารถพันอย่างนี้อยู่แล้วใช่ไหมครับ
เขานำทำธุรกิจนำเข้าสินค้า ระหว่างประเทศ
โอเค
ไม่ใช่เฉพาะรถอย่างเดียว
ครับเป็นคนเอารถเข้ามาแล้วมาส่งมอบให้กับพระว่ากันอย่างนั้นเถอะ
อือฮึ
โดยการขน
แล้วมีการจ่ายเงิน
มีการขนขึ้นผ่านท่าเรือเอกชนแถวๆภาคตะวันออก
อือฮึ
บริษัท คาโก้บริษัทนั้นคือบริษัทรับขนใช่ไหมครับ
เป็นบริษัทที่ รับขนรับจัดซื้อจัดจ้างพร้อมเสร็จ เหมือนกับคุณไปสั่งสินค้าที่ที่ไหนก็แล้วแต่ถ้าคุณต้องการให้เขาขนมาให้คุณคุณก็แจ้งเขา
อืม โอเค
อ่าฮะ
ใช่ใช่ใช่ก็ต้องผ่านนะครับดังนั้น
แล้วทีนี้ทีนี้มันก็จะมีต่อไปว่าใครล่ะเป็นคนไปซื้อสินค้าชิ้นนี้จากต่างประเทศ
อืม
อืม
ครับ
มันก็ต้องไล่ตามกันต่อไปซึ่งดี
ครับ
เอส ไอ เขามีข้อมูลอยู่แล้วเขาก็สืบสวนสอบสวนมาสองปีเต็มๆ
ฟังไปฟังมาคล้ายกับหลวงปู่ยืนยันฟันธงว่าจริงๆในมือ ดี เอส ไอ เขาทำสำนวนเสร็จแล้ว
ก็ มันมันได้ข้อสรุปแล้วว่าใครเป็นจำเลยที่หนึ่งที่สองที่สามมาสิ
ได้ข้อสรุปแล้ว
อือฮึ
ทำไมจึงไม่แถลง ทำไมจึงไม่บอกกล่าวทำไมจึงไม่ส่งสำนวนต่อไปที่อัยการล่ะเออ
ทำไมจึงยังไม่แถลง เพราะมันยังไม่ครบ
ทำไมไม่ดำเนินคดีล่ะ
ยังไม่ครบองค์ประกอบก็
ขาดอะไรอ่ะ
ก็นี่ไงเขาไปตรวจของกลางแล้วไง
เอ๊ะเมื่อวานนั้นผมถาม ดี เอส ไอ ดี เอส ไอ บอกว่าวัดเป็นคนประสานไปที่ ดี เอส ไอ เป็นข่าวเยอะและ ดี เอส ไอ ส่งคนมาดูหน่อย
อันนั้นอันนั้นน่ะมันเป็นการแก้เกี้ยวของวัดเรียกว่ายอมจำนนเพื่อความอยู่รอด
ตกลงตกลงหลวงปู่ไปได้เห็นไส้ใน
ก่อนหน้านี้เนี่ยดีเอสไอ
ของสำนวนในมือดีเอสไอเหรอ
ดี เอส ไอ เขาจะเข้าไปตรวจสอบคุณก็คงได้ข่าวว่ามีการระดมคนทาง
ฮะ ฮะ
เฟซบุ๊ก ทางโลกไอทีอินเทอร์เน็ตว่าจะมาล้อมเจ้าหน้าที่ล้อมกรอบเข้าได้ไม่ให้ออกอะไรประมาณนี้
ฮะ
เออแล้วสุดท้ายก็เลย ดี เอส ไอ ก็เลยต้องล้มเลิกเพราะว่าข่าวมันรั่ว
อืม
ขนาดประชุมกันด้วยความลับนะยังมีไส้ศึกหนอนบ่อนไส้เอาข่าวนั้นมาปูดให้ฝ่ายตรงข้ามรับรู้
อืม ไอ้เรื่องที่จะจู่โจมไปค้นน่ะเหรอ
ใช่
เฮ้ยแต่ว่า ดี เอส ไอ เขาเอาเขาออกแถลงการเป็นทางการว่าเป็นข่าวเมคขึ้นมาแล้วก็ปล่อยผ่านโซเชียลต่อไปนี้อย่าเชื่ออะไรงั้น
อันนั้นก็เป็นเรื่องของ ดี เอส ไอ แล้วกันฉันก็ฉันก็พูดตามที่ฉันได้รับฟังมาจากเจ้าหน้าที่ดีเอสไอ
แสดงว่าแสดงว่าแสดงว่ากลุ่มของหลวงปู่เป็นคนปล่อยข่าวชิ้นนั้นเหรอ แง่ๆเลย
เออ
คุณก็ว่าเรื่อยไป
ผมว่าขบวนเนี่ยเนี่ยเนี่ยขบวนการสามพอเป็นคนปล่อยข่าว
ฉันจะปล่อยด้วยสาเหตุอะไรล่ะตอนที่ฉันเขาเขามีข่าวกันเนี่ยฉันยังอยู่เชียงใหม่อยู่เลยไปช่วยเขาขุดน้ำอยู่เลย
เอ้าปล่อยข่าวผ่านโซเชียลอยู่มุมไหนของโลกใบนี้มันก็ปล่อยได้
คุณก็รู้ว่าที่ที่ฉันไปเนี่ยมันไม่มีสื่อไอทีอินเทอร์เน็ต มันป่าเขาขุดน้ำให้เขาแล้วมันจะเอาโลกอินเทอร์เน็ตที่ไหนแต่ฉันก็ไม่มีโทรศัพท์ฉันจะไปสื่ออะไรกับใครได้
อืม เดี๋ยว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  ไอ้ข้อมูลที่ไล่มาเป็นไอ้ข้อมูลที่ไล่มาเป็นช็อตๆๆๆก็ตัวละครที่เปิดมาเป็นคนคนนั้นยืนยันว่าได้เห็นจากสำนวน
คุณ ก็เป็นข้อมูล เป็นข้อมูลที่ดีเอส ไอ เป็นผู้แจ้งให้ฉันในฐานะฉันเป็นผู้แจ้งความร้องทุกข์
เขาบอกหลวงปู่
ฉันก็ทำหนังสือไปถามถึงความคืบหน้า
ครับ
แล้วเขาก็เชิญไปรับรู้ถึงความคืบหน้าไง
ครับ
อืม
ไม่ใช่เมคขึ้นมาไม่ใช่มโนเอาเองไม่งั้นฉันก็ติดคุกหัวโตที่คุณ
โอ้ ขนาดนี้แล้วทำไมไม่สรุปสำนวนส่ง
ก็ก็บอกแล้วไงมันต้องมีการตรวจสอบเอ่อหลักฐาน
อืม อืม
หลักฐานที่เป็นพยานวัตถุซึ่งอยู่ในความครอบครองของวัดปากน้ำ
อืม เอ๊ะเมื่อวานไหนๆก็ไหนๆวัดเขาก็เชื้อเชิญแล้วก็ก็ก็อุ้มรถคันนั้นไปตรวจสอบมันก็จบ
ก็นี่ไงนี่คือปัญหาปัญหาที่เราสงสัยว่าเมื่อสมเด็จช่วงเนี่ยรู้ว่ารถคันนี้เขาอ้างว่ามาตั้งแต่ปีห้าสี่แล้วมันผิดกฎหมายเนี่ย
ครับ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 
ถ้าไม่ยินดีด้วยเนี่ยทำไมสมเด็จช่วงยังอุ้มเอาไว้ยังไม่ปล่อยออกมาเป็นของกลาง
อืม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  ครับ ครับ ครับครับอืมสรุปก็คือข้อมูลที่เป็นช็อตๆแล้วก็ตัวละครหลายคนด้วยกันสองสองสอง
ทั้งหมดฉันได้มาจาก
สองหญิง
ดีเอสไอ
สองหญิงหลายชายนั่นนะนะครับมันก็มาจาก
เอ่อมีชื่อด้วยฉันใส่ลงไปใน Facebook ด้วยนะว่าชื่อผู้หญิงนั้นชื่ออะไรนามสกุลอะไรด้วยนะ
ตกลงชื่ออะไรอ่ะ ก็บอกเลย
คุณไปดูใน Facebook แล้วกัน
โอ้ยเสียเวลาผมผมเนี่ยเหมือนปลาทองลงไปทุกวันจะคิดอะไรสั้นๆจำอะไรสั้นๆเดินไปสามก้าวผมก็ลืมหมดแล้วบอกกันตรงนี้เลยหลวงปู่จะได้จบ
ฉันฉันก็ยิ่งกว่าปลาทองอีกอะนามสกุลมากมูลมากอะไรมีอะไร
อะไรนะ
บอก บอกแต่นามสกุล
นามสกุลมากมูลมากมีอะไรแหละคุณไปดูเอาแล้วกันใน Facebook ฉันเขียนไว้แล้ว
อ๋อเหรอ ตกลงเป็นข้อมูลจากสำนวนของ ดี เอส ไอ
ใช่ไม่ไม่ได้มโนขึ้นเอง
ดีเอส ไอ เป็นคนบอกเอง
ใช่เพราะฉันฉันมีสิทธิ์ที่จะเข้าไปดูสำนวนไง
โอโอเค
อืมยื่นให้ตรวจ
เพราะว่าฐานะ
โอเค
สอบ
เป็นผู้แจ้งความร้องทุกข์
โอเค
อืม
โอเค ตกลงใครเป็นเจ้าของสำนวนปัจจุบันปัจจุบันใครเป็นเจ้าของสำนวน
เอ่อเจ้าหน้าที่ฝ่ายความมั่นคงทางเศรษฐกิจ
อืมมั่นคงที่ดี
เจออย่าไปบอกชื่อเลยเพราะฉันเองก็ไม่อยากให้เขามาเป็นจำเลยของสังคมแล้วเป็นศัตรูกับคนนู้นคนนี้
โอเค โอเค โอเคได้ได้ได้
เพราะการดำเนินงานของรัฐมันต้องเป็นความลับอ่ะ
ได้
อืม
ได้ได้โอเคได้ครับต้องกราบขอบพระคุณครับหลวงปู่ครับ
ยังไงก็ขอบคุณคุณมากที่ติดตามเรื่องนี้แล้ว
ค่ะ
ครับ
ก็ตามไปจนกระทั่งให้สิ้นสุดแล้วกัน
ครับ ครับ โอเคครับขอบพระคุณครับกราบ
จ้าเจริญครับ
ขอบคุณค่ะ
นมัสการครับ
ค่ะหลวงปู่พุทธอิสระนะ
โอเค
จริงๆฝ่ายกฎหมายของวัดปากน้ำก็มีให้ข้อมูลผ่านสื่อด้วยก็ไปดูอีกด้านหนึ่งแล้วกันนะคะ
อืม โอเค โอเค โอเคโอเค
อ่ะ
ว่ากันตรงนี้ครับอ่าอ่าพระพุทธเจ้าสอนเรื่องกาลามสูตรใช่ไหม
ค่ะ
โอเค
อืม
รู้ใช่ไหมกาลกาลามสูตรสอนไว้อย่างไร
อืม
มันต้องสมดุล
ใช่ค่ะ ฟังทุกด้านนะ
พักสักครู่
อืม